นี่มอไซค์ธรรมดามาได้เลย สวยจุงเบยอือหืออือหือ อ่าแล้วมันก็มาถึงนะคะจุดไฮไลท์หนึ่งจุดนะคะนั่นคือเนินมหัศจรรย์พูดชื่อผิดมาตลอดเลยนะคะวันนี้ชื่อเนินมหัศจรรย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไงนี่คือเป็นเนินเหมือนเนินขึ้นเขานะคะเดี๋ยวพี่เขาจะดับเครื่องทุกอย่างแล้วนี่คือไม่มีเสียงเครื่องรถไม่สั่นนะคะแล้วพี่ก็ปล่อยไหลไปเรื่อยๆดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นอันนี้รถก็เคลื่อนไปข้างหน้าอย่างช้าๆนะคะไม่ได้สตาร์ทเครื่องแต่ใดๆนะคะมันจะค่อยๆเร็วขึ้นเร็วขึ้นเนินขึ้นนะคะเมื่อกี้นี้นี่นะคะรถก็ไหลไปเร็วขึ้นเรื่อยๆแทบจะเหมือนขับรถอยู่เลยนะคะแต่ว่าเราดับเครื่องอยู่ตัวประหลาด อ่าตอนนี้เริ่มหมดแล้วนะคะเนินมหัศจรรย์หมดสิ้นสุดแค่ตรงนี้นะคะนี่สตาร์ทรถแต่ว่าไม่ได้เร่งเครื่องนะคะเป็นไงล่ะบอกแล้วว่ามหัศจรรย์แล้วดูวิวหูดูวิวข้างหน้าแล้วดูต้นนี้ดิสวยสวย นี่วู้ วู้ วิววิววิวนู่นวิวข้างหน้านะคะจะเป็นเทือกเขานะคะเป็นทับซ้อนกันนะคะจะให้เห็นแบบว่าข้างหลังสุดก็จะสี อ่อนสุดข้างหน้าก็เข้มสุดนะคะโหหลายลูกเลย ก็สนุกดีนะคะคิดว่าไฮไลท์หนึ่งอย่างก็คือการเส้นทางขึ้นไปเขากระโจมนี่แหละมันสุดๆนะคะแรลลี่มากๆแล้วไหนจะมีเนินมหัศจรรย์อีกสุดยอดเลยนะคะเรากำลังลงแล้วนะคะ กิจกรรมต่อไปของเราคืออะไรต้องคอยติดตามนะคะแต่ตอนนี้ขอดื่มด่ำกับบรรยากาศหลังรถกระบะก่อนนะคะ อุ้ยสวยสวยสวยนะคะเป็นผาผานะคะแล้วดูดีทางคดเคี้ยวแต่ว่าสองข้างทางเป็นสีเขียวเป็นต้นไม้มียอดหญ้านะคะอู้ ดูทางสิสวยไหมคะนี่จะบอกว่ารักสัตว์ป่าอย่าไปกินเขานะคะ เมื่อสักครู่นะคะเป็นการจบทริปของเราที่ราชบุรีแล้วก็แวะไปที่วัดบางหญ้าแพรกสองนะคะซึ่งที่วัดนี้นะคะก็จะมีพระธาตุเจดีย์แดนสยามอยู่นะคะที่เป็นเหมือนศิลปะของพุทธของชาวพม่านะคะเพราะว่าแถวนี้ก็เป็นชายแดนที่อยู่ระหว่างพม่ากับเมืองไทยก็แน่นอนนะคะที่ต้องได้รับอิทธิพลของพม่ามาบ้างนะคะสวยงามดีนะคะใครที่สนใจก็สามารถมากราบไหว้สักการะได้นะคะบนเขาหัวช้างนี่เองค่ะ ที่วิทว่าเป็นจุดเด่นของราชบุรีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเนี่ยต้นหญ้าพวกนี้ค่ะจะอยู่เต็มไปหมดเลยนะคะแล้วเวลาอยู่เยอะๆเงี้ยมันดูสวยมากเลยนะมิตรว่าก็ให้บรรยากาศที่แบบโรแมนติกแบบนึงนะคะฉะนั้นใครจะถ่าย wedding บางทีก็ไม่ต้องไปก็บ้างนะคะเกาะสีชังมาที่นี่มั้งก็ได้ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะกับทริปราชบุรีครั้งนี้กับมิตรและรายการ ยี่สิบสี่ เจ็ด นะคะเราก็ไปลุยๆกันหลายแบบนะคะมาจะเข้าป่าไปอยู่ที่พักชิลๆของลุงเติมเหรอที่พักน่ารักน่ารักแบบบ้านเรือนเพื่อนแพงนะคะก็ได้รับหลายบรรยากาศนะคะที่เป็นแบบสบายๆเหมาะกับการเข้าป่ามาเที่ยวสวนผึ้งแบบนี้นะคะก็นอกจากจะได้ที่พักที่ชิลๆได้ล่องแก่งแบบห่วงยางล้อรถแล้วเนี่ยนะคะก็ยังได้สัมผัสกับนานาชนิดนะคะที่อัลปาก้าฮิลด้วยแล้วก็ยังได้ดูพระอาทิตย์ขึ้นเขากระโจมนะคะซึ่งทางขึ้นก็วิบากมากนะคะแต่ก็ทำให้การขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้นยิ่งมันไปกว่านั้นนั่นเอง แล้วก็มีนี่ด้วยน้ำตกผาแดงนะคะก็สวยเหมือนกันก็ยังไงนะคะนี่ก็คือไฮไลท์ของทริปทั้งหมดที่จังหวัดราชบุรีนะคะใครสนใจอยากจะเดินตามรอยของมิตรและรายการ ยี่สิบสี่ เจ็ด นะคะก็สามารถทำได้เลยยังไงพบกับมิตรครั้งใหม่ครั้งหน้าเราจะพาพวกคุณไปไหนพบกับมิตรได้ใหม่ในรายการ ยี่สิบสี่ เจ็ด ค่ะวันนี้ลาไปก่อนเนาะ พูดสับสนมากเลยตอนหลังนะคะ edit ไหมจ๊ะ
สนับสนุนการเดินทางโดย สิงห์ไลท์ บีอิ้งอร่อยมีประโยชน์จนคุณรู้สึกได้